เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง ได้มีการจัดงานมอบโล่รางวัลแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคม ประเทศชาติ ศาสนา ครูอาจารย์ เด็กและเยาวชนดีเด่น และแบรนด์ธุรกิจยอดเยี่ยม ได้แก่รางวัล ญาณสังวร คนดีศรีแผ่นดิน โครงการเทิดพระเกียรติยกย่องส่งเสริมบุคคลต้นแบบดีเด่นของแผ่นดิน ตามรอยพระยุคลบาท รางวัลแก้วมณีเมขลา เยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีส่วนร่วมการพัฒนาเป็นกำลังสำคัญของชาติ รางวัล เอ อี ซี Top ซี อี โอ Award สองพันยี่สิบสอง ประธานโครงการโดย ดอกเตอร์อำนาจ หมัสดาย ประธานสมัชชานักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ สวนท ประธานในพิธีมอบโล่รางวัลในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงชาญโชติชมพูนุช แขกที่ได้รับเชิญจากทางรายการบันเทิงสตอรี่ ขอเชิญสัมภาษณ์จะมีท่านใดบ้างไปรับชมบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมพัชรวัฒน์พุทธิชัยธนาสิริ วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ ได้มาสัมภาษณ์น้องๆ เยาวชนดีเด่นนะครับ ระดับประเทศกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องๆกันแต่ละท่านนะครับ ว่ามาจากโรงเรียนอะไร อยู่ในระดับชั้นอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญรู้จักกับน้องคนแรกกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายภานุพงศ์อุปโจง ชั้นม สอง มาจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยแผนกมัธยมจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ผมนันนิติธรสิงคาม อยู่โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย ชั้นม ห้าครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธัญรัตน์ระงับพิษนะคะ ศึกษาอยู่มงฟอร์ตวิทยาลัย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ
สวัสดีครับผมเด็กชายนภัสสำลีนะครับชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับผมศึกษาอยู่ม สาม โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยแผนกแผนกมัธยมครับผม
ครับผมก็อยากจะถามน้องๆกันเลยนะครับ ว่าวันนี้ที่น้องๆได้มีโอกาสมารับรางวัลนะครับ ว่าน้องๆมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ขอเป็นตัวแทนของน้องๆสักหนึ่งท่านนะครับ
ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงความรู้สึกในวันนี้นะครับ วันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ตื้นตันใจครับ แล้วก็รู้สึกว่าความพยายามของเราทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยฮะทำประสบความสำเร็จในวันนี้ครับผมอ่าตามคำขวัญของเรียนที่ว่าวิริยะอุตสาหะนำมาซึ่งความสำเร็จครับผม
โอเค อันนี้ก็ขอชื่นชมน้องๆทุกคนเลยนะครับที่มีความวิริยะอุตสาหะจนประสบความสำเร็จได้รับรางวัลในวันนี้ อยากจะให้น้องๆได้มาพูดถึงประสบการณ์นะครับในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เพื่อสังคมนะครับ ว่าน้องๆเคยทำกิจกรรมอะไรกันมาบ้างนะครับ ได้มาแลกเปลี่ยนแล้วก็แชร์ให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้กันเลยนะครับ
ค่ะก็กิจกรรมที่พวกเราได้เข้าร่วมนะคะแล้วก็ได้ช่วยเหลือสังคมนะคะก็จะมีตั้งแต่ของคนชราหรือผู้ชราวัยนะคะจนถึงเด็กและเยาวชนนะคะที่มีปัญหาหรือว่ามีสิ่งที่ขาดเกินหรือให้เราช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นการแจกแว่นตาค่ะหรือว่าจะเป็นการช่วยทำฝายในชนบทนะคะรวมไปถึงการช่วยกิจกรรมเล็กๆน้อยๆภายในสังคมและรอบบ้านแล้วก็รอบพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่ด้วยค่ะ
โอเค โอ้โห น้องๆ มีกิจกรรมมากมายเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราร่วมมือกันนะครับ ก็จะเกิดพลังสามัคคีที่ยิ่งใหญ่นะครับ คำถามต่อไปอยากจะทราบว่าน้องๆ เนี่ยที่ส่งประวัติเข้ามานะครับ ก็ได้ทราบว่าน้องๆ เนี่ยได้มีทางท่านอาจารย์แล้วก็ทางผู้ปกครองนะครับ ได้รวบรวมประวัติส่งเข้ามาเพื่อให้ทางคณะกรรมการได้พิจารณาในการคัดสรรบุคคลได้เข้ารับรางวัลในวันนี้ อยากให้น้องๆได้พูดขอบคุณนะครับ แล้วก็พูดถึงคุณครูนะครับ อาจารย์ของน้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองนะครับ
ครับผมก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ช่วยส่งเสริมผมมาจนถึงทุกวันนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
นะครับ สุดท้ายอยากให้น้องๆนะครับ ได้ฝากเป็นข้อคิดแล้วก็กำลังใจให้เยาวชนทั่วประเทศเลยนะครับ ในการที่จะลุกขึ้นมาทำความดีกัน อย่างเช่นน้องๆกลุ่มนี้กันนะครับ
Be compare yourself uh, don't don't be compare yourself to others. Be compare yourself uh, and get better. Yes. ก็ก็คือหมายถึงให้อย่าเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น ให้เราแข่งขันกับตัวเองเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นครับผม
โอเค ก็จะเห็นได้ว่าน้องๆ นอกจากจะพัฒนาตนเองแล้ว ยังนำความรู้ความสามารถที่ตนเองมาทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อสังคมนะครับ วันนี้ผมพัชรวัฒน์พุทธิชัยธนาสิริขอแสดงความดีกับน้องๆ จากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ